เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปี ก็มีอันล่ม สลาย ไม่นึก ไม่ฝัน ว่ามันรวดเร็วง่ายได้ มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคยวาดหวัง สองเดือนแล้วยัง ไม่เคยมีข่าวเงียบหาย เจอเธออีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ ได้เป็นดาราดังฝัน นางลืม เจ้าลืมฝั่งคลอง เจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หัน มามองชาวดิน จากใจของพี่ที่ยังรักเธอ เสมอ โชคดีของเธอแล้วที่ได้โบก โบยบิน เมื่อเธอได้ดี ลืมตนว่าคนเดินดิน ก็ยินดีด้วยนางลอย นางลืม เจ้าลืมฝั่งคลอง เจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หันมามองชาวดิน นางลืม เจ้าลืมฝั่งคลอง เจ้าลืมทุ่งทอง เคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หันมามองชาวดิน อยู่บนสวรรค์ ต่างชั้น กับเราชาวดิน